เคยมีคนทักว่าเราเพิ่งจะคุยกันไปเมื่อเช้าแต่จริงๆวันนี้เราเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกบ้างไหมหรือมีใครเคยเจอคนที่หน้าเหมือนตัวเองแบบเป๊ะๆยืนยิ้มให้อยู่บ้าง นี่คือสถานการณ์ที่คุณควรกลัวที่สุด คนปริศนาที่คนอื่นเข้าใจว่าเป็นคุณไม่ใช่คนที่คุณรู้จักเขาไม่ใช่ผี เขาไม่ใช่วิญญาณแต่คือสัญญาณแห่งความตาย ต่อให้เกิดมาไม่ได้มีฝาแฝดคุณก็จะมีคนที่หน้าเหมือนคุณเป๊ะๆเลย 100% คนคนนั้นถูกเรียกว่า Doppelganger เขาไม่ใช่ฝาแฝดเขาไม่ใช่คนหน้าเหมือนว่ากันว่าเขาคืออีกตัวตนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นโดยไม่มีเหตุผลใดรองรับ และในหลายวัฒนธรรมการคบ Doppelganger ไม่เคยเป็นเรื่องดี เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกันสวัสดีครับอยู่กับผมโค้ชเนมันฟอยและคุณกำลังรับชม Nerd Theory แฝดสยองหน้าเหมือน สัญญาณแห่งความตาย Doppelganger อาทิตย์ก่อนมันไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวไปเจอเพื่อนที่นัดกันเอาไว้ เพื่อนก็ทำหน้างงๆเหมือนว่าเจออะไรผิดปกติมาเพื่อนมันเล่าว่าก็เมื่อกี้ยังเห็นโบกมือทักทายกันอยู่เลยอยู่ฝั่งนู้นแล้วทำไมอยู่ดีๆโผล่มาฝั่งนี้ได้แต่คือมันอ่ะเพิ่งจะเดินเข้ามาจากประตูฝั่ง BTS ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วเดินเข้ามาแต่เขาเหมือนเขาเจอผมจากอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้เพื่อนมันบอกว่าเฮ้ย ระวังตัวไว้หน่อยนะ นี่อาจจะเป็น doppelganger ก็ได้ มีใครเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างไหมลองฟังคลิปนี้ให้จบเรื่องน่าขนลุกเรื่องนี้บอกเลยว่าพอมันไปหาข้อมูลทำข้อมูลมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าชาวเน็ตทั่วโลกถกเถียงกันเรื่องนี้เยอะมากมีคนเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้หลายคนมากแต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยว่าคิดยังไงคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดเรื่องนี้และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Monday Mystery Club เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับตำนานสุดคลาสสิกของอับราฮัมลินคอล์นที่เล่าว่าเขาเห็นตัวเองในกระจก แต่มี2ใบหน้าหนึ่งในใบหน้านั้นก็คือซีดเซียวราวกับว่าเป็นศพ ซึ่งถูกตีความว่ามันเป็นลางร้ายลางบอกเหตุการณ์ของเหตุการณ์ลอบสังหารที่กำลังจะเกิดขึ้น ในหลายๆที่ที่เชื่อว่าการพบเห็นร่างแยกของตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นรางร้ายขั้นสุดเขามองว่ามันเป็นสัญญาณถึงหายนะหรือแม้กระทั่งความตาย นั่นอาจเป็นแค่หนึ่งในรูปแบบของสัญญาณจาก Doppelganger Doppelganger เนี่ย มีที่มาจากตำนานพื้นบ้านโบราณของเยอรมนีคำนี้มาจากภาษาเยอรมัน Doppel ก็คือ double ที่แปลว่าซ้ำสองนั่นแหละแต่ Gänger เนี่ยจะหมายถึงนักเดินทางซึ่งเขาเอามารวมกันเนี่ยก็จะได้ความหมายที่เป็นอีกคำหนึ่งที่หมายถึงว่าแฝดปีศาจ หรือจะเป็นการปรากฏกายใน2ที่พร้อมๆกันแบบนั้นก็ได้ ซึ่งเอาไว้อธิบายเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่มีคนเห็นตัวเอง หรือคนอื่นเห็นเราเห็นอีกคนหนึ่งเห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งใน2สถานที่ในระยะเวลาที่แบบใกล้เคียงกันพร้อมๆกัน โดยที่เรียกได้ว่าไม่สามารถหาคำตอบให้กับเหตุการณ์นั้นได้ แนวคิดนี้ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 1796 จากวรรณกรรมซีเบนเคส ต่อด้วยปี 1798 จากผลงานฟรานซิสกุส ที่เริ่มเขียนเกี่ยวกับเรื่องของฝาแฝดปีศาจซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะมักมองว่ามันคือลางร้ายที่นำมาซึ่งความเจ็บป่วยหรือความตายในอนาคต ตำนานความเชื่อเรื่องเล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้นะ Doppelganger เนี่ยมันเป็นตัวอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นคนเป็นผีหรืออะไร แต่ที่แน่ๆมันหน้าเหมือนเราเหมือนที่ว่าก็คือระดับที่เหมือนคุณเลยเหมือนเป๊ะๆเลยเป็นคุณเลยเหมือนผมเองด้วยเหมือนกัน ก็แต่ละคนก็จะมี doppelganger ที่เป็นฝาแฝดเหมือนกับเราเป๊ะๆอยู่อีกคนหนึ่งในยุโรปกลางการเห็น doppelganger ของตัวเองเนี่ยถูกบันทึกว่าเป็นลางร้ายขั้นสูงสุดเลวร้ายยิ่งกว่าเห็นผีซะอีกเพราะว่าเห็นผีบางทีก็คือเหมือนแบบว่าก็แค่เจอแค่พบแต่ไม่ได้เป็นอะไรแต่การเห็น doppelganger เนี่ยแปลว่าอีกไม่นานคุณจะตุยมันมีความเชื่อครับว่าถ้าคุณเห็น doppelganger ของตัวเองเดินนำหน้าหรือยืนมองคุณอยู่ในสถานที่ที่ไกลๆแต่ก็เห็นคุณ คุณจะยังไม่ได้ตายทันทีแต่ชีวิตคุณเนี่ยมันจะเริ่มไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป บางตำนานบอกว่า doppelganger ไม่สามารถพูดได้นะบางตำนานบอกว่าถ้ามันพูดนั่นคือคำพูดสุดท้ายที่คุณกำลังจะได้ยินในชีวิต เหตุผลที่มนุษย์โบราณกลัวไม่ใช่เพราะว่ามันหน้าเหมือนเราแต่เพราะมันรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ รู้ความคิดรู้ความลับ หรือรู้แม้กระทั่ง เวลาวันที่จะตายของคุณ ปี 1845 มีนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งอ้างว่าเขาเห็น doppelganger ของตัวเอง มันเข้ามานั่งตรงข้ามและเล่าเรื่องที่เขากำลังเขียนให้เขาฟัง ไม่กี่ปีหลังจากนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มป่วยทางจิตอย่างรุนแรงและเสียชีวิตในโรงพยาบาลบ้า อีกเคสคือจักรพรรดินีแคทเธอรีนแห่งรัสเซีย มีบันทึกว่าทหารยามเนี่ยเห็นจักรพรรดินีคนนี้นะครับยืนอยู่ในห้องบัลลังก์ทั้งที่ตัวจริงเนี่ยยังหลับอยู่ในห้องนอนของตัวเองไม่กี่วันต่อมาเธอก็สิ้นพระชนม์ เรื่องแบบนี้เรียกได้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหลายครั้งคนอื่น เห็น doppelganger แทนเจ้าตัวซึ่งมันทำให้ตัวเขาไม่ได้ถูกเตือนไงว่ากำลังจะตุยลองหลับตาแล้วฟังเรื่องนี้แล้วลองจินตนาการตามนะในวันที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นมันคือวันที่คุณเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเพื่อนบางคนเริ่มเห็นคุณตรงนั้นเห็นคุณตรงนี้ทั้งๆที่จริงๆคุณนั่งอยู่ที่นี่มาโดยตลอด เพื่อนบางคนได้คุยกับคุณ เอาของบางอย่างมาให้โดยที่คุณเองก็จำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าเดินไปหยิบมาให้เจ้าตัวตอนไหน มันเหมือนกับว่ามีคุณอีกคนหนึ่งอยู่ร่วมใช้ชีวิตประจำวันไปกับคุณ ช่วงที่คุณไม่รู้ตัว Doppelganger จะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาอยู่ในสังคมรอบๆตัวคุณอย่างแนบเนียน จนเริ่มโผล่มาให้คุณเห็นไกลๆ บางครั้งเขาอาจจะแค่ยืนมองคุณอยู่นิ่งๆทำให้คุณตกใจเล่น หรือบางครั้งเขาอาจจะยิ้มให้ ซึ่งมันหลอนกว่าปกติ ไปอีกเป็นร้อยเท่า นั่นคือคำเตือนสัญญาณของการบอกว่าคุณกำลังโดนหมายหัว ต่อให้คุณจะหนีไปไหนคุณก็เจอมันอยู่ดี Doppelganger จะหาคุณจนเจอ ถ้าคุณซ่อนเงาของคุณได้ไม่ดี มันจะโผล่มาประจันหน้า เงาของคุณกับ doppelganger จะเชื่อมกัน และมันจะค่อยๆเดินหนีไป แต่เงาของคุณ จะตามมันไปด้วย ใช่ มนุษย์ที่ไร้เงา ก็คือคนที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไป ในสายตาเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าคุณยังปกติดีอยู่ ใช้ชีวิตตามปกติอยู่ แต่คุณ จะตายหายไปแบบไม่มีใครรู้ตลอดกาล และ doppelganger ก็จะสวมรอยกลายเป็นคุณแทน ทีนี้พอเรื่องนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้เนี่ย ก็มีคนมากมายที่คิดเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิดหลายแบบ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เราเชื่อกันมานานนมว่าถ้าตายวิญญาณจะออกจากร่าง หลายพื้นที่หลายตำนานบอกว่าถ้าวิญญาณไม่มีห่วงก็จะจากไปยังโลกหน้า ปัญหาคือแล้วถ้าวิญญาณยังมีห่วงล่ะ หรือแบบอาจจะยังไม่ปล่อยวางล่ะ เขาจะอยู่ที่ไหน บางก็บอกว่าจะกลายเป็นผีเร่ร่อนอยู่ในโลกใบนี้ ทฤษฎีนี้จึงเชื่อว่า doppelganger เนี่ยคือเราที่กลายไปเป็นวิญญาณจากการตายในเส้นอนาคต ทีนี้พอเราตายในเส้นอนาคต แต่เรายังมีห่วงอยากจะแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่ ยังมีห่วงบางอย่างอยู่ ก็เลยเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาในอดีต อดีตที่ว่าก็คือปัจจุบันของเรานะตอนนี้ ไปเจอเพื่อนๆก็อาจจะแค่อยากบอกลาครั้งสุดท้าย พบเห็นอีกครั้งหนึ่ง เจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่มาเจอตัวเองก็อาจจะเป็นเพื่อเป็นการเตือน บอกว่าระวังตัวไว้ในอนาคตอันอีกไม่ไกล นายกำลังจะตาย หรืออย่าทำอะไรผิดพลาดในแบบที่เราในอนาคตได้ทำไปแล้ว ซึ่งที่เขาบอกว่าคนที่เจอจะต้องตายเนี่ย ก็เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจคำใบ้ของ doppelganger ที่ตัวเอง เอามาบอกให้ จนไปเจอกับจุดจบแบบเดียวกันในอนาคตนั่นเอง ก็อาจจะมองว่า doppelganger คือรางร้ายก็ไม่ผิด จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ราง แต่ว่ามันคือภัยร้ายที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านคุณแล้วก็ได้ ในควอนตัมฟิสิกส์หรือในทฤษฎีสมคบคิดเราคุ้นเคยกันดี แนวคิดเรื่อง Many World Interpretation ทุกการตัดสินใจที่แตกต่างจะสร้างจักรวาลใหม่ เช่น ตอนนี้มันกำลังอัดคลิปอยู่ แต่อีกจักรวาลหนึ่งมันที่ขี้เกียจอัดคลิปแล้วก็กดปิดแล้วก็ไปทำอย่างอื่น แค่นี้ก็นับว่าเกิดโลกคู่ขนานแหละคนละทิศคนละทางกัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงจักรวาลก็ควรเต็มไปด้วยคุณในเวอร์ชั่นต่างๆเต็มไปหมดคำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารอยต่อของจักรวาลมันไม่สมบูรณ์ Doppelganger เนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพหลอนไม่ใช่วิญญาณแต่มันคือตัวคุณจากการตัดสินใจที่แตกต่างออกไป เขาหลุดมา นี่อาจนับว่ามันคือเหตุการณ์ incursion แบบใน comic Marvel DC อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้หรือจะเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นจังหวะที่โลกคู่ขนานทั้งสองใบ มาเชื่อมต่อกันในช่วงเวลาเสี้ยววินาที หรือเรียกอย่างว่า Multiverse Bistro หรือทฤษฎี Multiverse รั่วไหล คือตัวคุณจากอีกมิติหลุดเข้ามาในช่วงเวลาที่กำแพงกั้นมิติมันบางลง แล้วมันดันทับซ้อนกันจนกำแพงตรงส่วนนั้นน่ะมันหายไป ไอตัวเราที่อยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งก็เลยโผล่มาในจักรวาลนี้ โดยที่จริงๆฝั่งนู้นก็ไม่ได้รู้ตัวนะว่าไหลข้ามจักรวาลนี้มา จริงๆฝั่งเราก็อาจจะไปโผล่จักรวาลนู้นด้วยเหมือนกัน มีเรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ยืนเห็นตัวเองยืนอยู่อีกฝั่งของถนน แต่ตัวเอง ที่เห็นเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าที่เขาเคยอยากจะซื้อ แต่ตอนนั้นเปลี่ยนใจว่าจะไม่ซื้อแล้ว นักทฤษฎีสมคบคิดเลยเชื่อว่า นั่นน่ะคือตัวเขาจริงๆนะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เขาตัดสินใจที่จะซื้อเสื้อตัวนั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือก มันก็คือตัวเองในอีก multiverse หนึ่งที่เลือกซื้อเสื้อไป ซึ่งอาจจะมาจากการทับซ้อนแล้วมิติรั่วไหลชนกันปะกันพอดี ก็เลยทำให้ตัวเขาในอีกมิติหนึ่งโผล่มาแล้วมาเจอตัวเอง การสบตากันระหว่าง 2 ตัวตนอาจทำให้เกิดความสับสนใน ควอนตัมฟิสิกส์ซึ่งนำไปสู่ความเชื่อโบราณที่ว่าถ้าเห็น doppelganger แล้วจะต้องตาย อาจจะเป็นเพราะว่าจักรวาลไม่สามารถอนุญาตให้มีคุณตัวตนเดียวกันเนี่ยอยู่ในพิกัดเดียวกันได้ จึงจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนใดคนหนึ่งออกไป และนี่แหละครับมันเลยเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าได้คุยกับ doppelganger จากต่างมิติ เราจะไปรู้ได้ไงว่า เราเป็น original ของจักรวาลนั้นๆ แต่ที่แย่ไปกว่าคือ ต่อให้เป็นหรือไม่เป็น ใครคนไหนจะหายไป เมื่อระบบโลกเสมือนทำงานผิดพลาด หลายคนอาจจะเบื่อกับทฤษฎีนี้แล้วก็ได้นะ แต่นี่คืออีกหนึ่งครั้งที่หลายๆ คนเอาทฤษฎีนี้มาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ ทฤษฎีที่อิงมาจากแนวคิด Simulation Theory ที่เชื่อว่าโลกเราคือโปรแกรมจำลองของคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ การปรากฏตัวของ Doppelganger เนี่ยไม่ใช่ไสยศาสตร์หรืออะไร แต่เป็นบั๊กของโปรแกรมที่เกิดขึ้นมา เช่น มันอาจเป็นตัวจำลองของเราในอนาคตที่ถูกเขียนโค้ดเอาไว้แล้ว แต่ไปๆมาๆแทนที่จะสร้างมันไปเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ดันมีโค้ดที่แสดงผลที่บอกว่า เอ้ย จะต้องไปแสดงผลในอนาคตเนี่ย ดันตกหล่นไป มันดันเขียนผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ทำงาน ก็กลายเป็นว่ามันก็เลยมาแสดงผลในปัจจุบันทำให้ทับซ้อนกับไอตัวเราปัจจุบันที่มันเป็นโค้ดในเวอร์ชันนี้อยู่ หรืออาจจะเป็นการ render ของระบบจักรวาลที่มีความผิดพลาด เมื่อระบบทำงานหนักเกินไปก็อาจจะเผลอ copy paste ข้อมูลตัวละคร ซึ่งมันเลยมาซ้ำในพิกัดที่ใกล้กัน หรืออาจจะโหลดข้อมูลเก่าค้างเอาไว้ทำให้เราเห็นตัวเองหรือคนรู้จักในที่ที่พวกเขาไม่ควรจะอยู่ และมีคนเห็น Doppelganger แล้วพอผู้สร้างรู้ก็เลยทำการแก้ไขส่วนนั้นออกทันที เช่น มีบางคนเคยแชร์ไว้นะว่าเห็นแฟนตัวเองเดินเข้าไปในครัว อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน พอตัวเองเดินขึ้นมาชั้น2ซึ่งมีทางขึ้นแค่ทางเดียว เปิดประตูห้องนอนไปเจอแฟนนอนอยู่ในห้อง อ้าว คนนั้นคือใครล่ะ ก็เข้าใจว่าเป็นแฟนตัวเอง หรือว่าเป็นชู้ตัวเองก็ไม่แน่ใจ พอรีบลงไปก็ไม่ได้เจอคนที่เดินอยู่ข้างล่างในครัวตรงนั้นแล้ว มันก็ทำให้กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่า เอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับโลกเสมือน อยากให้ลองไปฟังนะ Nerd Theory EP 3 กับ EP 50 ที่เป็นเกี่ยวกับจักรวาล AI ดู 2 เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แบบละเอียดมาพอสมควรเลย Doppelganger คือ Shadow Self ตัวตนด้านมืด ความคิดความต้องการที่เราปฏิเสธไม่ยอมรับว่ามันคือเรา ถ้า Shadow ไม่ได้อยู่แค่ในจิตใจ แต่มันแยกตัวออกมาเป็นอีกบุคลิกหนึ่งได้ล่ะ เรื่องทั้งหมดของทฤษฎีนี้เป็นการมองในรูปแบบของมุมมองทางจิตวิทยา โรค2บุคลิกเป็นตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุด กรณีที่เพื่อนๆเจอเราในที่หนึ่งแล้วเราเข้าใจว่าเราไม่ได้ไปไหนเลย จริงๆแล้วเราอาจแค่ไม่รู้ตัวว่าเราเดินไปเจอเพื่อนในอีกจุดหนึ่งมาแล้ว ที่เราไม่รู้ก็เพราะว่าคนที่ควบคุมร่างกายเรา มันมาจากอีกหนึ่งจิตใจ อีกหนึ่งบุคลิกที่กลายมาเป็นคนจับพวงมาลัยร่างกาย แล้วก็ขับเราไปทำอะไรต่างๆ ในขณะที่จิตใต้สำนึกของเราในเวอร์ชั่นที่เราเข้าใจว่ามันคือเราเนี่ยกำลังหลับอยู่ ถ้าใครเคยดู Split หรือว่า Moon Knight ก็น่าจะเข้าใจมันอารมณ์แบบเดียวกันเลย คือจริงๆบุคลิกแต่ละบุคลิกเนี่ยก็เหมือนคนที่เข้ามาขับพวงมาลัยร่างกายของเราใช่ไหมพอเวลาคนนี้ขับก็จะรับรู้ความทรงจำของตรงนี้ แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ขับเนี่ยอีกหนึ่งจิตอีกหนึ่งบุคลิกที่ไม่ได้ขับเนี่ยก็จะไม่ได้มีความทรงจำในระยะเวลาเดียวกัน จนตัวคนนั้นมาขับบุคลิกอันนี้แทน อีกคนหนึ่งก็จะไม่ได้รับความทรงจำก็คือจะสลับกันไปกันมา บางคนก็เลยจะงงๆแบบว่าสมมติพอหลับตื่นอีกทีนึงโอเคนี่มันผ่านไป 3-4 วันแล้ว แต่ความจริงตลอด 3-4 วันที่บุคลิกนั้นหายไป ก็มีอีกบุคลิกหนึ่งมาทดแทน แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเลย ในทางจิตเวชมีอาการหนึ่งชื่อ autoscopic hallucination ผู้ป่วยเนี่ยจะเห็นตัวเองยืนอยู่นอกตัวเอง ยืนมองหรือกำลังทำในสิ่งที่ตัวผู้ป่วยไม่ได้ทำอยู่ ผู้ป่วยไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือตัวจริง ร่างที่เราอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนั้นกันแน่ นั่นคือจุดที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างภาพหลอนกับบางอย่างที่ไม่ใช่คุณ เพราะงั้นทฤษฎีนี้จึงบอกรวมๆว่า Doppelganger จริงๆคือภาพหลอน บุคลิกที่เราสร้างขึ้นจาก บุคลิกด้านมืดภายในจิตใจ แล้วบุคลิกนี้ก็ค่อยๆมาแทนที่เราเอง มุมที่คนอื่นเห็นก็คือไม่ได้เห็นอะไรเลย เห็นแค่นิสัยเราที่เปลี่ยนไปเป็นเหมือนเป็นคนละคน Heautoscopy นี่คือศัพท์ทางเทคนิคที่อธิบายปรากฏการณ์การเห็นตัวเองจากภายนอก ผู้ป่วยที่มีอาการนี้จะมองเห็นร่างเหมือนของตัวเองในระยะไกลๆ แต่ความน่ากลัวของมันนะครับ คือพวกเขาไม่รู้ว่าจิตสำนึกของตัวเองอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ บางครั้งพวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในร่างต้น แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไปอยู่ในร่างเงาที่กำลังมองกลับมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าอาการนี้เกิดขึ้นจากความผิดปกติของรอยต่อระหว่างสมองส่วนขมับกับสมองส่วนข้าง ซึ่งบริเวณนี้ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลจากสายตา การทรงตัวและความรู้สึกของร่างกายเพื่อสร้างแผนที่ร่างกาย เมื่อส่วนนี้มันเรียกได้ว่ารวนเนาะใช้คำว่ารวนแล้วกัน สมองจึงเริ่มสับสนตำแหน่งของตัวตนที่ตัวเองอยู่ แล้วก็ฉายภาพตัวเองออกไปข้างนอก แล้วก็ทำให้เราสับสนว่าตัวเราอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรแบบนี้ มีหลายเคสทางจิตเวชที่มีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเชื่อว่าคนใกล้ตัวถูกสลับตัวไป หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ มีความทรงจำเหมือนเดิมเป๊ะ แต่เขาไม่ใช่คนเดิม ถูกตัวปลอมหรือคนที่มีรูปร่างเหมือนกันเป๊ะๆมาแทนที่ นี่คือ Capgras Delusion สมองรับรู้ใบหน้าได้ แต่ไม่เชื่อมโยงกับอารมณ์ ผลคือสมองบอกว่าหน้าเขาเหมือนนะ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่คนคนนี้ คนนี้ไม่ใช่คนที่เรารู้จัก ทั้งที่จริงๆ เขาคือคนคนเดิมเป๊ะๆเลย สาเหตุเกิดจากการตัดขาดระหว่างระบบการจดจำใบหน้า และการตอบสนองทางอารมณ์ ถูกตัดขาดแยกกัน ปกติเวลาเราเห็นหน้าแม่ของตัวเองเนี่ย สมองจะส่งสัญญาณภาพ และสัญญาณความผูกพันมาพร้อมๆกัน แต่ในผู้ป่วยกลุ่ม Capgras Delusion เนี่ย สัญญาณอารมณ์จะหายไป พวกเขาจะเห็นหน้าแม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะ แต่ว่าความรู้สึกว่าเป็นแม่ มันจะไม่รู้สึกแบบนั้นอีกต่อไป จึงสรุปด้วยตรรกะที่บิดเบี้ยวจากเดิมไปว่า นี่คือคนหน้าเหมือนที่มาสวมรอยให้เป็นคนคนนั้นที่เรารู้จัก ลองถามตัวเองดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกแบบนั้นกับตัวเองดูล่ะ ถ้าตื่นมามองกระจกแล้วรู้สึกว่าคนคนนั้นรู้จักชีวิตของคุณ แต่มันไม่ใช่คุณ มันคงจะสยองน่าดู นักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่า doppelganger กับปรากฏการณ์ชนิดหนึ่ง เราน่าจะเคยได้ยินกันอยู่บ้างนะครับ ว่ามนุษย์เราจะมีคนที่หน้าเหมือนเราแบบเป๊ะๆเลยอ่ะอยู่อีกประมาณ 7 คนบนโลก ในเชิงวิทยาศาสตร์มันดูมีความเป็นไปได้นะ เคยมีคนวิจัยเอาหาคู่ doppelganger เนี่ยที่หน้าเหมือนๆกันเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันเลย แต่จริงๆก็คือคนละคนกันนะ มาร่วมการทดลอง 32 คู่ ใช้เทคโนโลยีตรวจจับใบหน้าวิเคราะห์ใบหน้า ผลคือ 16 คู่จาก 32 คู่ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นบุคคลคนละคนกัน ที่พีคคือนอกจากหน้าตาเหมือนกันแล้วเนี่ยยังมีสารพันธุกรรมที่เรียกได้ว่าระบบแยกไม่ออกอีก มันคือ DNA ที่กำหนดพวกรูปร่างจมูกและดวงตาปากอะไรแนวๆนี้ ผลการทดลองนี้จึงสรุปเบื้องต้นได้ว่าปัจจุบันโลกของเราเนี่ยมีประชากรเยอะมากๆมีประชากรเป็นจำนวนมากทำให้มนุษย์เนี่ยผลิตสารทางพันธุกรรมที่ซ้ำกันขึ้นมา มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะซ้ำกันอาจทำให้เกิดปรากฏการณ์ Doppelganger ได้ แต่ก็นี่ไม่ใช่การสรุปอะไรที่เรียกได้ว่าน่าเชื่อถือมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ากลุ่มตัวอย่างในการทดลองมันค่อนข้างที่จะน้อยมากเกินไป จากการวิจัยเนี่ยมันพบว่า โอกาสที่จะมีคนหน้าเหมือนคุณเป๊ะๆแบบ 100% เนี่ย ถ้าวัดจากจุดสำคัญบนใบหน้าทั้งหมด 8 จุด จะมีน้อยมากถึง 1 ในล้านล้านคน แต่ถ้า ถามว่ามีไหมคำตอบคือมี และถ้าลดความเป๊ะลงมาให้เหลือแค่แบบ 7.6 จุดเนี่ย โอกาสที่จะมีคนทักผิดนะ ก็สูงขึ้นมากขึ้นจริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วกรณีของข้อนี้หมายความว่า Doppelganger เนี่ยไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่ลางร้ายหรืออะไร แต่มันคือคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นแฝดคุณไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับคุณเลยนะ แต่แค่ดันมีบังเอิญเนี่ยมียีนทางพันธุกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนคุณเท่านั้นเอง ในโลกที่มีประชากรกว่า 8,000 ล้านคน ยีนมีชุดคำสั่งจำกัดในโครงสร้างบรรดาหูตาจมูกปากอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เกิดการวนลูปของรูปแบบใบหน้าได้ ทำให้เราสามารถหาคู่เหมือนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดได้จริง และเมื่อเราได้เจอกัน สมองของเราจะถูกโปรแกรมขึ้นมาให้จดจำแพทเทิร์นของใบหน้า และประมวลผลคิดว่าคนคนนั้นก็คือเราในทันที และสิ่งนั้นมันก็จะสร้างความตกใจให้กับระบบประสาทอย่างมากจบกันไปแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีสมคบคิดในครั้งนี้ มันอธิบายตรงไหนเข้าใจยากเกินไปหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้พยายามปรับปรุงแก้ไขวิธีการพูดวิธีการเล่าหรืออะไรต่างๆ คืนนี้ถ้าคุณเดินผ่านกระจกแล้วเห็นตัวเองช้ากว่าปกติสักครึ่งวินาที อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะบางทีนั่นอาจจะไม่ใช่เงา แต่อาจจะเป็นใครบางคนที่กำลังตัดสินว่าจะปล่อยให้คุณมีชีวิตต่อไปดีไหม ก่อนจากกันไป ใครเคยเจอประสบการณ์ Doppelganger แบบนี้ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือว่าเจอเพื่อนๆที่เป็นแบบนั้น ก็ลองมาแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์เอาไว้หน่อยว่ามีทฤษฎีสมคบคิดไหนที่คุณอยากให้มันหยิบมาเล่าวิเคราะห์ในครั้งต่อๆไป และนี่คือ Nerd Theory จาก Monday Mystery Club